บนเส้นทางแห่งการดำเนินชีวิตของมนุษย์ มีสิ่งหนึ่งที่ผู้คนแสวงหาเสมอมา นั่นคือบุญและบารมี อันเป็นกำลังประณีตที่เกื้อกูลให้ชีวิตราบรื่น สว่างไสว และเป็นแรงพานำไปสู่ความพ้นทุกข์ แต่บุญแม้จะมีชื่อเดียวกัน ก็ไม่ได้ให้ผลเท่ากันในทุกกรณี ในพระพุทธศาสนาจึงมีคำว่า เนื้อนาบุญ หมายถึง ผู้รับทานที่เป็นดั่งผืนดินแห่งบุญ เมื่อเราหว่านเมล็ดแห่งความดีลงไป ย่อมงอกงามไม่เท่ากันตามคุณภาพของดินนั้น พระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้เรียบเรียงลำดับเนื้อนาบุญไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้หวังความเจริญทางธรรม ได้เข้าใจว่า ทานที่เราทำควรตั้งอยู่ในที่อันสมควรหรือไม่ และผลจะเกิดมากน้อยเพียงใด เราจะเริ่มต้นเรียงลำดับเนื้อนาบุญจากผลอันเบาบางที่สุด ไปจนถึงผลอันสูงสุดในพระพุทธศาสนา หนึ่ง. การให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน เป็นความเมตตาที่งดงาม แต่เพราะวาสนาของสัตว์ยังหยาบ ผลบุญที่เกิดจึงเพียงเล็กน้อย แม้จะทำถึงร้อยครั้ง ก็ยังเป็นบุญระดับไม่ใหญ่ แม้ทำถึงหนึ่งร้อยครั้ง ก็ยังไม่เท่ากับการให้แก่มนุษย์ผู้ทุศีลเพียงหนึ่งครั้ง สอง. การให้ทานแก่มนุษย์ผู้ทุศีล แม้เขาจะไม่มีศีล แต่ความเป็นมนุษย์ทำให้มีโอกาสเจริญธรรม การให้ครั้งเดียวแก่ผู้ทุศีลจึงมากกว่าการเลี้ยงสัตว์เดรัจฉานนับร้อยครั้ง แม้ทำแก่ผู้ทุศีลถึงหนึ่งร้อยครั้ง ก็ยังไม่เท่ากับการให้แก่ผู้รักษาศีลห้าเพียงหนึ่งครั้ง สาม. การให้แก่ผู้รักษาศีลห้าผู้ดำรงความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ ทานที่ให้แก่บุคคลเช่นนี้ ย่อมสะอาดและให้ผลงอกงามกว่ามาก ขออนุโมทนาบุญกับคุณธีรัตน์ พัสธีราพุทธิรัตน์สิริ และครอบครัว ผู้สปอนเซอร์หลัก สนับสนุนการทำคลิปธรรมะเรื่องนี้ เผยแผ่เป็นธรรมทานด้วยนะคะ สนใจรับหนังสือธรรมะเรื่องนี้ ทักมาได้เลยนะคะ แจกฟรีค่ะ